สวัสดีครับ My แปดศูนย์ Bike มาแล้วครับ พบกับ My แปดศูนย์ Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ ครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมมีโอกาสได้ส่งมอบสุดยอดความสุขนะครับ มันเป็นความสุขครั้งใหม่ความสุขสุดไฉไลมันแจ่มจรัสเจิดจ้าโคตรๆเลยครับคันนี้ คันนี้นะครับเป็นโคตรโปรเจกต์นะครับ อ่า และโคตรโปรเจกต์นี้คือ Tyrell FX Alpha ม้าป่าบ้าพลังครับผม อ่ะ ขอเล่าเรื่องราวคันนี้ก่อนนะครับ อ่าลูกค้าท่านนี้นะครับมาปรึกษาที่ร้านนะผมว่าต้องการจักรยานพับได้นะครับ ที่ คนตัวใหญ่ขี่ได้ แล้วอยากได้รถซิ่งๆด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ลูกค้าเป็นคนตัวใหญ่ เราจึงต้องเลือกจักรยานพับที่มันมีความแข็งแรงมากๆนะครับและแน่นอนรถพับที่แข็งแรงมากๆเนี่ย มันจะเป็นระบบที่ มีจุดหมุนข้างล่างเรียกว่าม้วนหางนั่นเองนะครับ ซึ่งความแข็งแรงเนี่ยก็จะมากกว่ารถพับที่เป็นพับแบบ พับแนว แนวแนวดิ่งนะครับเพราะว่าบานพับอันนี้มันอยู่ด้านล่างแล้วจะมีจุดยึดที่ค่อนข้างฟิกตายตัวนะครับ และงบประมาณที่มีค่อนข้างพอสมควรครับก็เลยเลือกจบเป็นตัว Tyrell นะครับทีนี้เนี่ย ตอนที่ปรึกษาเนี่ยมันก็จะมี Tyrell ที่พับได้แบบที่เป็นแนว performance เนี่ยอยู่สองรุ่นนะครับก็คือ Tyrell FX Alpha กับ Tyrell FSA เอ้ย เอฟ เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็ พอเราเสนอ งบประมาณไปก่อนว่าเออต้องการงบเท่าไหร่แล้วก็มาดูงบ Tyrell FSX เนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณแสนหกนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นล้อซี่ลวดนะเพราะว่าเขาก็จะเลือกอ่าล้อแบบซี่ลวดอยู่แล้วโดยปกติทีนี้เนี่ยพอลูกค้าตัวใหญ่เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ้ย อยากให้รถมันซิ่งด้วยเนี่ยเราน่าจะใส่ล้อเป็นคาร์บอนสามก้านมากกว่าเพราะมันแข็งแรงนะครับแล้วมันไม่ต้องกลัวซี่มันย้วยด้วยนะครับ ก็เลยลองทำราคามาดูแล้วเจ้า Tyrell FX Alpha เนี่ย เราคิดราคาเพิ่มชุดเกียร์คิดชุดล้อไปแล้วเนี่ยมันตกแค่แสนต้นๆเองก็เลยเฮ้ยจบเป็นโปรเจกต์นี้ดีกว่านะครับมันก็เลยเป็นที่มาของไอ้ม้าป่าบ้าพลังคันนี้ผมอย่างที่บอกมันสุดจัดมัน แจ่มมันสะใจมันโอ้โหมันเจิดจ้ามากครับผมบอกเลยว่าคันนี้มันแค่แสนต้นๆเองซึ่งแบบว่าเฮ้ย คุณได้จักรยานพับระดับ top ๆของโลกเลยเว้ยงานญี่ปุ่นแบบเนียบๆนะครับแล้วก็ได้ล้อสามก้านได้ชุดขับ Ultegra มันจะดีมีจะมีอะไรดีกว่านี้นะครับ มันจะขาดแค่อย่างเดียวคือวงล้อมันอะแค่สี่ศูนย์หกแต่แน่นอนว่าแค่เนี้ย มันเหลือเฟือสำหรับพี่เขาแล้วนะครับก็เลยจบมาเป็นเจ้า Tyrell คันนี้นะครับ เรามาลองดูกันคร่าวๆก่อนนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรที่เรานำเสนอบ้างนะครับเริ่มแรกเลยด้วยความที่ เดิมเป็นล้อลวด และพี่ก็ตัวใหญ่ อ่า แล้วอยากให้รถมันมีสไตล์ที่มันดุดันก็เลยเฮ้ยใส่ล้อสามก้านดีกว่า ซึ่งแน่นอน ล้อสี่หกสามก้านที่มีในตอนนี้ก็คือล้อยี่ห้อ Vips นะครับก็เป็น Vips Style Pro Full Carbon ซึ่งถ้าตัวไม่แพงครับล้อ Vips เนี่ยมันคู่หนึ่งมัน หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เองครับผม ก็เลยเลือกเป็นล้อ Vips ไปก่อนเลยอ่า พอล้อแข็งแรงแล้วคราวนี้ ล้อมันมาแล้วเกียร์เดิมไม่ได้พอแล้วของเดิมเป็นโซท่าเก้า speed เฮ้ย มันต้องใส่ให้ให้เข้าไปเยอะก็เลยเออ ถ้ามาขนาดนี้เนี่ยลองใส่ หนึ่งจุดห้า ดูก่อนไหม ถ้า หนึ่งจุดห้า ไปดูเฮ้ยงบเหลือว่ะ เลย Ultegra เลย ไปจบๆก็คือ Ultegra ไปเลยเพราะว่าเอาตรงอ่ะดูเอตอนนี้หมดไปแล้ว มีก็ไม่ครบกรุ๊ปฉะนั้นเนี่ย ให้รถมันเนียนให้มันแจ่มสุดๆอ่ะคือให้มันครบกรุ๊ปเลยดีกว่าก็เลยเลือกเป็น Ultegra ทีนี้เนี่ย ก็ต้องการแฮนด์หมอบด้วยเพราะเดิมพี่เขาขี่หมอบอยู่นะ อ่ะเราก็ตอนเลือกหาหมอบ ด้วยความที่อ่าเจ้าของรถเนี่ยบอกว่าผมขอ drop ที่ไม่ลึกมากนะเพราะว่าก็ไม่อยากก้มเยอะแต่อยากได้ที่เป็นทรง aero เท่ๆหน่อยนึงแล้วก็แข็งแรงแข็งแรง อ่าหาไปหามาเนี่ยแฮนด์ที่มันแบบว่าราคามันแบบน่ารักมากเลยอ่ะ สองพัน กว่าบาท แล้วเป็น full carbon แล้วมันก็จะเป็นแบบซ่อนสายด้วยแล้วเป็นทรง aero เนี่ยมันก็จะเป็น อาร์ เอส นะครับก็ได้แฮนด์ อาร์ เอส ไปตัวหนึ่ง อ่า ก็จริงๆแล้วมันแต่งก็ประมาณนี้เองครับผมแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์สับจานที่มันต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าตัว เอฟ เอ็กซ์ Alpha มันมีแค่จานหน้าใบเดียว จบไปเนี่ยมันประมาณแสนนิดๆเองครับผม ผมจำได้ว่ามันแสนหนึ่งกว่าๆอ่าไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าอ่าผมจำไม่ค่อยได้นะแต่อยู่ประมาณแสนต้นๆนี่แหละ เออก็เลยคิดว่าอุ้ย ถ้ามาแบบนี้แสนต้นๆมันก็โอเคนะเพราะว่าคุณได้ล้อสามก้ามแล้วคือพูดง่ายว่าคันนี้สำหรับ เอฟ เอ็กซ์ ที่ผมเคยทำมานะ เนี่ยคือโคตรโปรเจกต์ที่ผมจะทำกับคันแดงผมเนี่ยก่อนหน้านี้แต่ว่าผมไม่วางทีและคันนี้ มันได้มาจัดไปก่อนเลยนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โหแบบผมยินดีมากเลยที่ทำโปรเจกต์โคตรมันอันนี้ครับผม อ่ะ Tyrell เอฟ เอ็กซ์ Alpha ม้าป่าบ้าพลังเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆครับผมว่าเจ้าเนี่ยมันแจ่มแจ๋วยังไงครับผมแต่บอกเลยว่าแบบ ผมเชื่อว่าเจ้าของรถเนี่ยฟินแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถม้วนหางเนี่ยคุณลืมเรื่อง เฟรมมันมี gap ได้เลย มัน stiff มากๆครับมันเหมือนจักรยานแบบ mini velo ซิ่งๆคันหนึ่งเลยอ่ะเออ แล้วมันได้ พับได้ด้วยอ่ะโอ้มันจะมีอะไรดีกว่านี้ครับผม อ่า เริ่มจากข้อพี่ก่อนครับ อ่า นี่นะครับก็พี่ก็ตัวใหญ่นะก็ต้องเลือกแฮนด์กว้างสุดเท่าที่หาได้ก็คือกว้าง สี่สิบสี่ นะครับของ อาร์ เอส นะครับ เป็นแฮนด์ Aero นะครับ คือยุคสมัยนี้มันเป็นยุคสมัยที่ แฮนด์เป็น integrate แล้ว แต่ด้วยความที่ รถคันนี้มันมี stem แบบที่พับได้มาไง ถ้าเราไปใส่แฮนด์ integrate เนี่ย มันก็จะ ใช้ฟังก์ชันพับตัวนี้ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยใช้แฮนด์แบบที่มันจับแบบปกติแบบนี้นะครับ ก็เป็นแฮนด์ oversize นะครับอ่า แล้วก็ภาพแทนที่เขาเลือกเองเลย ก็จบเป็นไซโคเวชั่นนะครับ สีนี้เลยนะครับ เป็นสีทองที่มันมีความทองแดงเล็กน้อยนะครับ สวยมาก แล้วก็ตัวนี้การสัมผัสนะมันนุ่มมือมากเลยนะครับอ่า บอกเลยว่าแบบหรูหราหมาเห่าเลยตัวนี้พรีเมียมสุดๆนะครับ อ่า แฮนด์เนี่ยผมจำได้ว่ามัน สองพัน กว่าๆนะ สองพันหกร้อย ได้นะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็นี่ครับเมอร์เกียก็เป็น Ultegra นะครับ อ่าชุดขับเป็น Shimano Ultegra อาร์ แปดพัน ครบทุกชิ้นนะครับ อ่า สายได้นำไปเลยนะ เพราะว่าเป็นแฮนด์หมอบนะครับ ก็เบรกก็เป็น Ultegra นะ เพราะเราใส่ทั้งกรุ๊ปเลยครับผม เรียกว่ามันสุดจัดจริงๆครับผม ล้อก็เป็นเนี่ยครับ Viv Style Spoke สี่ศูนย์หก ครับ งานดีแบบนี้ราคาน่ารักแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วล่ะครับ กับรถรุ่นนี้ครับผม แนะนำเลยใครมี Tyrell FX Alpha ครับผม จัดล้อตัวนี้ไปใส่ครับผม จบหล่อๆเลยครับ นี่ก็เป็นจานหน้านะครับ ก็เป็น Shimano Ultegra นะครับ ตัวนี้จะเป็นขาหนึ่งจากสองจุดห้านะ เพราะว่าพี่เขาตัวใหญ่ครับผม แล้วก็เขามี อ่า จี โอ มาให้ด้วยครับผม ซึ่งมันดีมากนะ คันนี้ทำได้ใกล้เคียง จี โอ รถเดิมของเขาที่เคยขี่เลยก็คือยี่ห้อสโต๊กนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ใกล้เคียงมากๆเลย เหลือมันแค่นิดเดียวเองครับผม แล้วก็เราก็ใส่ให้มันเต็มชุดเต็มสูบแบบนี้ครับผม ยางก็เป็นยางเดิมนะ และบันไดก็เป็นของเดิม เพราะว่า อ่า เราก็จะได้ไม่ต้อง มีปัญหาเรื่องบันไดมันเล็กนะ เพราะพี่เขาเป็นคนตัวใหญ่ ก็ใช้บันไดเดิมไปก่อนนะครับ ซึ่งมันดีนะมันดี อ่า โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวโปรเจกต์สุดมันอลังการอันนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่า งบแสนต้นๆเนี่ยได้จบขนาดนี้เนี่ยโอ้โหแบบ ไม่ต้องหาที่ไหนแล้ว ครับผม เชียร์เลยนะครับสำหรับคนที่หารถซิ่งพับได้นะครับ แล้วยังไม่อยากรอคอยยาวนานนะครับ Tyrell FX Alpha แต่งแบบนี้จบราคาโคตรน่ารักแสนต้นๆนะครับ อืม เป็นรถที่แบบผมบอกเลยว่าทำแล้วแบบดีมากชอบมาก ผมก็ขี่อยู่ครับผมผมเป็นคันนู้นเป็น เอฟ เอ็กซ์ รุ่นแรกครับผมนี่สีแดงนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวคันนั้นน่ะเราจะทำแบบนี้แหละนะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้ครับ บอกได้เลยว่าไอ้โปรเจกต์คันนี้นี่มันสุดลิ่มทิ่มประตูจริงๆครับผม Tyrell FX Alpha ม้าป่าบ้าพลังคันนี้นะครับ อ่า จริงๆแล้วใครสนใจเรื่องราคาเนี่ยนะครับ inbox มาคุยในเพจได้นะ เออบางทีเขาไม่อยากบอกราคาลงไปในวิดีโอหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเกิด <laughs> บางท่านเขาไม่สะดวกใจนะครับ ก็มันจะเกิดปัญหาในภายหลังกันได้นะครับเอาว่าคันนี้ก็อย่างที่บอกครับ งบแสนต้นๆนะครับจบรอๆแบบนี้ เนียนๆเลยนะครับ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้ากับรถคันไหนโปรเจกต์ที่จะรามขนาดไหนก็ รอติดตามชมกันนะครับกับ My Bike rEALViEW ผมวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับผม